ครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้ เรามาอยู่ตรงยอดเลย <laughs> วันนี้ จะพามาเก็บมะละกอ มะละกอตัวเมียเพื่อนๆที่หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเมียก็ตัดทิ้งไปเลยนะ ดูลูกของผมตะก้อน ดูลูกเกี่ยวกับฝ่ามือดูลูก ต่อเนื่องตลอดนะสูตรที่บอกไปนะเพื่อนๆเนี่ยมันจะออกลูกออกดอกติดตลอดเลย ผมติดตั้งแต่แบบโคนนี่เลยนะเนี่ยตั้งแต่ห่อ เนี่ย ติดมาตั้งแต่นี่เลยยิงลูกนี่นะโอ้โหยิ่งโคตรใหญ่เดี๋ยวบอกเลยใหญ่มากดูมือผมดิ เนี่ยพอวัดกับมือนะเนี่ยวัดกับมือ เนี่ยโอ้โหอันนี้วันนี้มาเก็บลูกสุก เพราะว่า <laughs> ตอนแรกอะห่อไว้ห่อไว้อันนี้มันสูงแล้วไม่ได้ห่อเนาะ เดี๋ยวถ้าสูงกว่านี้อีกสัก เมตรน่าจะต้องตัดยอดออกแล้วล่ะนะ มา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะ ผมจะใช้นี่ดีกว่าจะให้มันติดขั้วด้วยจะให้ใช้กรรไกรตัดดีกว่า ดูความสุขบ้านๆครับโอ้ยลูกสุกลังเลยอะ ลอดลอดกระลอก ลอดกระลอก กระลอดวิ่งวิ่งรอบรั้วกระลอกอะ คิดว่าคงเห็น <laughs> คิดว่าคงเห็นนะไง มันเบียดกันมากเลยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นไง มะละกอตัวเมียสายพันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจนะเพื่อนผมเอามาให้นะเพื่อนลูกมันแบบใหญ่ยาวมากเลยอะ ถ้าเป็นกระเทยนะลูกมันจะใหญ่ยาวมากเลย แล้วก็ได้กินไปรอบหนึ่งแล้วนะเฮ้ยสองรอบแล้วล่ะแต่ไม่ได้ถ่ายสองสามรอบแล้วลูกสุกอะ นอกนั้นจะเน้น ทำส้มตำอย่างเดียวเพราะว่าชอบกินส้มตำกับข้าว แล้ว ต้นนี้เป็นต้นกระเทยอันนี้เป็นต้นตัวเมีย นี่ ต้นกระเทยกับต้นตัวเมียโอ้โหดูลูกตัวก่อนตัวเมียอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะก็คือลูกเขาจะใหญ่กลมนะปกติลูกเขาจะใหญ่กลม นี่อันนี้เป็นต้นกระเทยโอ้โหดูลูก ตำลึงก็ เยอะเลยนะผมเก็บไว้เพราะว่าผมเอาให้เป็นอาหารหอยสำหรับตำลึง นี่ดูลูกเขา คือถ้าปลูกเดียวๆนะต้นเดียวเนี่ย จะบอกว่าน่าจะลูกใหญ่น่าดูเลยนะสำหรับกระเทยนะใหญ่กับยาวนะเพื่อนๆเนี่ยของผมเนี่ย ของผมมันต้นนิดเดียวแต่ว่าของผมมันมีสองต้นคู่ไงสำหรับต้นเนี้ย นะ แล้วก็ อันนี้อ่ะก็เป็นพริก เริ่มมี ให้เก็บ ให้เก็บกิน ทุกวันแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือ พริกขี้หนูสวนที่ผมปลูกว่าให้ใส่ถ่านอ่ะแล้วว่าต้นเขาจะ ใบเขาจะลดอาการหงิกงอแล้วก็เขาจะติดผลติดดอกดีนะสำหรับพริกขี้หนูสวนนะเพื่อนๆนี่ นี่ ผมใช้ น้ำที่เลี้ยงปลา <coughs> ใช้น้ำที่เลี้ยงปลาก็คือเอามาลดน้ำให้เขานะเวลาถ่ายน้ำปลาออกครับดูใบครับ ดูใบดูยอดอันนี้ก็ถางเล็กกว่านะเอ้ยกระถางสิบห้านิ้ว เออกระถางสิบห้านิ้วทรงลึกแล้วก็ปลูกอยู่สามต้น หนึ่งกระถางอ่ะปลูกอยู่สามต้น ต้นนี้ปลูกที่หลังแยกมาปลูกที่หลังต้นนี้แยกมาอ่าปลูกก่อนเพราะว่าจะได้เป็นรุ่นๆไปมันจะได้มีกินตลอดเดี๋ยวต้องเริ่มเพาะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวมันประดะหน้าแล้งใช่ไหมก็จะจะได้มีหน้าฝนมีพริกกินตลอดอ่า เอาวัดอวดอวดทั้งพริกทั้งมะละกอ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเพื่อนๆก็พาดูปกติเนาะ เป็นมะละกอต้นเตี้ยที่ผมเคยถ่ายตอนปลูกให้เพื่อนๆดูนะว่าเฮ้ยเรา จะ ปีนต้นมะละกอสูงๆแบบเมื่อกี้ไปทำไมในเมื่อมันมีมะละกอพันเตี้ยไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งกิ่งอะไรนะเพราะตัดยอดอะไรพวกนี้มันจะชะลอไปอีกประมาณสองเดือนสามเดือนสองเดือนน่ะ ถ้าเราตัดแล้วมันแตกใหม่อะนะแล้วก็ต้องบำรุงให้ถึงจริงๆเพราะว่าถ้าแตกยอดเยอะจริงอะ ได้ยอดเยอะแต่ถ้าปุ๋ยกับ ปุ๋ยแร่ธาตุอาหารในดินมันไม่เพียงพอมันก็เปล่าประโยชน์ครับสู้เราเน้นต้นเดียวๆเราได้ลูกแบบเต็มๆดีกว่านะตอนนี้ ผมลืม ผมเพิ่ง เอาดินเอาดินนะซื้อดินถุงมาใส่เพิ่มใหม่เพราะว่าตอนทำให้เพื่อนๆดูตอนแรกใช่ไหม ดินเขาอะที่ผมพูดน่ะมันยุบลงไปแล้วเพราะว่ามันมีพวกวัตถุอินทรีย์เยอะก็เลยต้องเอาดินมาเติมแล้วก็ลืมแกะถุงดำด้วย ทีนี้ เข้าขั้นตอนที่สองหลังจากเราปลูกมาน่าจะเกือบสองเดือนแล้วเพื่อนๆแล้วผมก็นี่ผมลืม ฮึบฮึบฮึบ ผมลืมดึงถุงออกเห็นไหม ถุงที่เราตัดไว้เราห่อเพื่อกันรากด้านบนเห็นไหมครับ คือ ถ้าลืมยังไงปุ๊บเนี่ยถ้ารากเขาเป็นปุ๊บยังไงมันก็ก็ได้นะฮะเพราะว่ารากมันก็จะแทงลึกลงไปเราจะทำเพื่อป้องกัน อาการเขาช็อกดินหรือว่าต้นเขาไม่แข็งแรงก็ถ้าเจอดินใหม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราทำดินไม่ดีถ้าใครทำดินดีก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้แต่ผมก็กันไว้ก่อนไงเพราะ เพราะมันใช้ดินถุงร่วมด้วยแล้วก็ เอ่อเป็นโอ้โหดิผมเอากิ่งมะเดื่อฝรั่งมาปักมีรากออกเลยแต่ว่ามันน่าจะเหี่ยวแล้วไม่น่ารอด ผมตัดออกแล้วผมก็มาเสียบเนี่ยรากมันขึ้นด้วยนี่ เห็นไหม รากมันขึ้นมาแต่มันไม่รอดติดแล้งติดหนาว อ่ะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะเอาดินมาเติมนะเพื่อนๆดินผมก็จะเป็นดินใบก้ามปูแล้วก็รอบเนี้ยเราจะเน้น อ่า เน้นที่เป็นดินเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าวัตถุอินทรีย์เราอ่ะเยอะแล้ว นะแล้วเนี้ยเราก็ทำแบบพูนๆไปเลยนะแล้วก็ทำร่องนิดๆหน่อยๆไว้ เพื่อป้องกันน้ำไหลออก เหมือนเดิมถมโคน นี่แล้วก็เตรียมรดน้ำ แค่เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะโตต่อเนื่องแล้วนะเราอีกประมาณสักสิบห้าวันเนี่ย ก็ เอาน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวแล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะเราก็เอามาลดลดเรื่อยๆ นะนี่ เสร็จไปหนึ่งต้น ดูจากใบแล้วอ่ะสามต้นที่เห็นเนี่ย เหมือนจะเป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลย <laughs> เหมือนผมจะได้มะละกอตัวเมียมาสามเลยเพราะตอนตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆมันก็เหมือนเหมือนจะตัวผู้แล้วเนี่ย เนี่ยผมไม่แน่ใจในกล้องมันเห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวผู้นะ แต่พอมันโตขึ้นมาใบมันทีแฉกเยอะเหลือเกิน เหมือนจะเป็นตัวเมียนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันเป็นด้วยสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนกัน ถอนหญ้าออกสักหน่อย ทีนี้ก็เลยบอกว่า ใบกับ ใบกับเอ๊ะผมถ่ายอยู่หรือเปล่า ใบกับ ยอดอ่อน ยอดอ่อนที่อยู่ใต้ต้น ใบที่มันเหลืองๆ เอาออกให้หมดเลยนะครับ อืม อืม อันนี้ผมเอ็นต้นไว้นะเพื่อนๆเนี่ย เขาจะแตกหน่อเต็มเลยเนี่ยปิดปิดออกเลยเปลืองปุ๋ย อึ๊บมา พื้นที่น้อย พื้นที่น้อยเราก็ใช้สอยอย่างประหยัดนะ ใครมีพื้นที่เยอะก็อาจจะไม่ต้องแบบเรื่องเยอะอะไรแบบผม <laughs> เทเลย เหตุผลที่ผมเลือกใช้ ที่มันมีปีมีดินเยอะนะเพื่อนๆรอบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะ มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วแล้วดินน่ะดินเยอะเนี่ยมันจะช่วยเก็บความชื้นนะอีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่ผมทำอ่ะเป็นพวกวัตถุอินทรีย์หมักใช่ไหมพวกใบก้ามปู แล้วก็เป็นพวกอ่า พวก พวกก้อนเห็ดเก่าเออก้อนก้อนก้อนเห็ดเก่า อย่าถมโคลนเยอะนะครับถมแค่พอประมาณพอนะเพื่อนๆไม่ต้องถมเยอะ แค่นี้ เราก็ อันนี้ผมจะปลูกเอ็นด้วย ปลูกเอ็นแต่เอ็นมาฝั่งนี้เยอะไปหน่อย นะถูประมาณนี้ ดินเยอะมันจะช่วย อุ้มน้ำตอน มีนาเมษาที่จะถึงนี้นะนี่นี่ก็เอ็นอันเนี้ย เด็ดออกไปเลยครับเนี่ย พวกเนี้ยเพื่อไม่ต้องให้มันแตกสารอาหารมาเลี้ยงเนี่ยเล็กๆเนี่ยเด็ดออกเลย จริงๆจะให้ดีก็คือมาตัดนะตัดก้านก็ได้ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกมันจะเป็นแผลผมก็ใจร้อนไปนิดนึงเอากรรไกรมาตัดกิ่งปั๊บปั๊บปั๊บอันเนี้ยมันจะได้เหี่ยวแล้วก็ยุบยุบยุบไปมันจะได้ไม่เป็นแผลแต่ถ้าเด็ดอย่างนี้ถ้าแผลมันติดเชื้อปุ๊บมันจะเข้าไปข้างในไม่ควรทำผมก็พลาด คนเรามันพลาดกันได้เนาะ เออนี่ค่อยมาตัดขี้เกียจตัดละลึงเลย นะ ประมาณนี้นี่ ผมชอบประมาณนี้ เตี้ยจริงเตี้ยของแท้คือเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะเป็นข้ออ่าสั้นปอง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 นี่เตี้ยของแท้ อันนี้ ต้นดอก ดอกอะไรก็ไม่รู้ต้นไม้ป่าสีเหลืองเขาจะบานดอกหน้าร้อนมีนาเมษาเดี๋ยวมาเตรียมดูครับนี่ปีนี้ออกเยอะด้วยเพราะว่าผมเอามาโดนแดด กำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มแล้ว กำลังเป็นตุ่มเลยนี่ ดอกเขาสวยมากผมชอบเลยดอกเขามันจะเหมือนแบบเป็นดอกมะลิซ้อนนะครับแล้วก็เป็นช่อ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 ขึ้นมาอย่างสวยอะ่ะ เนี่ย อ่ะแล้ว มีให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ นี่เพื่อนๆจำได้ไหมว่ามันต้นอะไรนี่ ตอนนี้ก็ อาการนั้นเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้วจะเป็นหน้าแล้ง ดินเขาน้อยไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยดินเขาน้อยอย่างผมยัง ว่าจะเปลี่ยนเวียดเปลี่ยนตะกร้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยวว่าจะทำเทคนิคตะกร้าคูณสองสองชั้นเพราะว่าประหยัดพื้นที่แต่ว่าเพิ่มเนื้อที่ดินปลูกให้เขา นะอืม จำได้ไหมว่าต้นอะไรถ้าคนเคยตาม ต้นนี้คือพับช็อกโกแลตที่ใบเขาอ่ะมันติดเชื้อราจากการใช้ดินเก่าของผมเอามาปลูกนะด้วยความสับเพร่าของตัวเองด้วยความที่ว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะครับเป็นแบบนี้เกือบตายต้องบอกว่าเกือบตายทั้งต้นแล้วก็ ผมทำวิธีรักษามาอย่างที่ ทำให้เพื่อนๆดูนะด้วยไตรโคเดอร์มาแล้วก็เปลี่ยนดินปลูกครึ่งกระถางนะครึ่งครึ่งกระถางล่างนะยังเป็นอันเก่าอยู่แต่ครึ่งกระถางบนเนี่ย ผสมปลูกดินปลูกใหม่นะครับแล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ใช้ ยาฆ่าเชื้อราที่มันเป็นซอง อะไรอะไรเบนๆทักอย่างหนึ่งอะที่ใส่แล้วมันจะเป็นผงสีชมพูนะเพราะจะเป็นสีชมพูนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วโทษที นะอันเนี้ย ผมคิดว่า มันเหมือนช่อดอกอะ <laughs> อันนี้ใบใช่ไหมแต่แต่ที่มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นนะว่า ว่าเขาจะติดช่อดอกด้วยหรือเปล่าหรือเขาจะแตกใหม่ เออ เพราะปีที่แล้วมันชะงักไปทั้งปีเลยผมรักษาเขาทั้งปีครับจนเขาแบบเป็นพุ่มสวย ใหญ่โตมโหระทึกแล้วเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้วางชั่วคราวก่อนเพราะว่ายังทำที่ไม่เสร็จเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จติดต้นมะละกอนั่นแหละที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้แหละเพราะต้นมะละกอน่ะคือ คือไม่คิดมันตอนแรกอะไม่คิดว่าจะปลูก <laughs> ไม่คิดว่าจะปลูกก็เลยพอมันปลูกติดลูกปุ๊บอ่ะเราก็เก็บกินก่อนเพราะว่าช่วงนี้อะไรก็แพงนะเพราะว่ามันสามารถทำกับข้าวได้หลายอย่างสำหรับมะละกอ นี่แหละนะแล้วก็ซื้อมะละกอพันเตี้ยมาชดเชย อ่ะแล้วนี่คือพับช็อกโกแลต อ่ะแล้วก็มะเดื่อฝรั่งผมต้นนี้ก็ตายไปแล้วที่เคยทำให้เพื่อนเพื่อนดูนะ ตายไปแล้ว และ ฝรั่งที่เพาะเม็ดนะฝรั่งไส้แดง ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันนะใบยาวใหญ่หนาคือมันผมมันแตกยอดมาไงผมก็ปล่อยมันเลยอ่ะดูซิเดี๋ยวว่าจะได้กินลูกกับเขาไหมเพี้ยเริ่มมาแล้วเนี่ย ส่วนเอบิล ที่เปลี่ยนกระถางที่เคยทำเปลี่ยนกระถางต้นนู้นที่เหลือต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ตายสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม ผมเอาน้ำปลา น้ำน้ำปลาถ่ายน้ำปลาเก่าซึ่งมันมีอยู่อ่างหนึ่งไม่ได้ถ่ายนานแล้วมันเหม็นมากเพื่อนๆคือถ่ายมามันแบบกินเหม็นเน่าเลยอ่ะผมเอามาลาดต้นนี้เว้ยต้นน้อยเอามาลาด ลาดรอบๆอ่ะ ตายเฉย <laughs> ตายเฉยเลยมันมีกระแป๋งกระแป๋งแรกอะเวลาเราใช้สายยางดูดไปด้านล่างกระถางเอ่อในในกระถางปลาใช่ไหมมันจะดูดเศษพวกขี้ปลาดูดเศษอะไรออกมาก่อนอ่ะถังแรกอะครับนั่นแหละไอ้ไอ้ต้นเนี้ยเจอถังแรกนั้นนะฮะด้วยความที่ว่าขี้ปลามันเน่าเหม็นครับ คืออาจจะใส่เยอะเกินไปถ้าใส่น้อยคิดว่าไม่เป็นไรแต่ผมใส่ไปถังนึงเต็มๆเลยครับสรุปตายครับยอดเหี่ยวนะสองวันถัดมายอดมันเหี่ยวร่วงเลยอะแล้วผมก็เลยมาเด็ดก้านออกแล้วทีนี้ คิดว่า คิดว่าไม่น่าจะรอด เนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย มันแห้งแล้วคิดว่าไม่น่าจะรอดด้วยความสับเพ่าเองแหละก็คือเคยทำหลายครั้งเนี่ยเศษเศษพวกใต้ฐานไอเนี่ยยังอยู่เลยผมก็มาผมก็เอามาเอามาเทนะแต่ด้วยความที่ ที่อันเนี้ยเป็นอ่างที่มันเหม็นแล้วน้ำเน่าเรียบร้อยเลย เราก็คิดว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรไง เรียบร้อยไปอันนี้มันเลือดฝรั่ง อ่ะโอ้ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็ถือว่าอัปเดตไปในตัวเนาะเพราะว่าถ้าใครหลงเข้ามาคลิปผมก็จะบอกว่ามันเป็นแนว story ผมทำอะไรไว้ผมก็จะเก็บบันทึกของผมไปเรื่อยนะครับอันนี้ ต้นที่ปลูกอันนี้เป็น อะไรเนี่ย แบ็กอิสราเอล เริ่มแตกยอดมาแล้วเริ่มแตกยอดมาแล้วใส่กระถางเห็นไหมตอนแรกมันอยู่ในถุงดำเล็กเนาะอันนี้ก็มาติเน่ลิมาด้านะครับอันนี้คือที่หักตาไปแล้วก็ตาเนี้ยมันเริ่มปูดปูดมาแล้วเห็นไหมเริ่มปูดปูดมาแล้ว อ่ะอันนี้ต้องรอนิดนึงเพราะว่า ต้องดูแลดีๆหน่อยค่อนข้างเอาใจยากพอสมควรสำหรับห้าเสือลิมาด้า อ่ะ ก็จะประมาณนี้ นะคือสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเล่นๆแล้วก็มาเก็บมะละกอนะหลักๆจริงๆแล้วก็คือไม่มีคลิปอะไรจะลงเพราะช่วงนี้วุ่นวายมาก วุ่นวายมากสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับในการปลูกต้นไม้นะปลูกของกินแล้วก็ คนที่เลี้ยงปลาด้วยเพราะตอนนี้ผมเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเนาะก็ยังเลี้ยงอยู่นะหอยยังไม่ได้อัปเดตไม่ได้อัปเดตนานแล้วแต่ก็ยังเลี้ยงอยู่นะเพื่อนๆจะพยายามไปตอบคอมเมนต์นะใน YouTube คนที่มาถามจะพยายามไปตอบให้ให้บ่อยที่สุดนะถ้ามันเข้าจังหวะเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาเขามาพิมพ์คอมเมนต์นั้นมันไม่ได้เด้งขึ้นมาของผมเลยอ่ะคือคือข้อความมันเยอะถูกไหมมันก็จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอันไหนเห็นก็จะพยายามเข้าไปตอบให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ช่วงนี้เห็นได้ข่าวว่า เขาตรวจผักที่มันติดสารพิษ เยอะมาก แม้กระทั่งในสโตร์ใหญ่ๆที่คิดว่าฮารุฮาลาเยอะมากๆนะก็ระมัดระวังกันด้วยเรื่องสารเคมีตกค้างปลูกผักกินเองก็ อาจจะไม่ได้เลิศหรูอะไรบ้างนะครับก็ก็ยังดีนะก็คือดีกว่าไปซื้อเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครปลูกได้ไม่ว่าจะในกระถางพื้นที่เล็กๆยังไงก็ช่วยได้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ